Hãy subscribe cho kênh สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น,อน,น้องเมื่อกี้ข้าวน้กันตำม,มกทั่วปิ้งปลาแห้งพ่อแม่พี่น้องอันนี้ขวัขวขัวเส้นมา,มามาเขามากินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าเด้อตำม,มกทั่วอจ <c oughs> ือเห็นไะ สบายดีสบัสดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวยังมาเสาตงงไงเก่ามุ่งเนาะมันเ้เลย่เขาเศ้าดีขึนมาหนิว่าเป็นันสาวมันอืันสา กว่าเซ้นพี่น้องเซ้นปลาเกรี่เอาชิชิบผมโอ๊ยโอ๊ยช่ยยวยแล้วห่อนอปม่เปิดนะเตาเตาเตานแป๊กนี้อันนี้ชิช เป็นกินเสาอาหารเสาอาหารจอกกับอาหารผ้าแงหนาวเลยนะพ่อแม่พี่น้องเย็นๆมาเลยนะอ๋อคือเปิดปิต่งางตอนออกเลยนหนาวเลยเติมน้าวในเดือนแปดเลยน้าวแนะต่บ้ากลางกลางคืนกลางเวลมาสิเหอ พีนแม่หนแล้วก็คิดแต่ไปแหง็งนไปเห็งกต็ตกมากตากไว้ตาย้วยน้อยเดียวนังดอกพี่น้องนะ <c oughs> ตำหมุกทวมันก็ชุดน้อดเลยพ่อแม่พี่น้องบนมาตะไปนี่เง้เขาอิม่มครับไปให้ไปน้าไปสวน <c oughs> สวนกำลังบ้านนะพะนอ่อแม่พี่น้องเลยแบพี่น้องเลย លើង្ពីឡារងដៃលាទ្លាដល់ជាក្លាំងបំលារសាស់នៅត្លាំងប มือนอกกระเวศเนี่ยนะพี่น้องมืบนได้บริการกินข้าวอยู่เพื่อนมือได้บริการกับมัคือบนได้กินข้าวยนี่มือเส่าแปดยู่อยู่วันอื่นนั่นมันอยู่บ้านเขานั่นมันทิ่นี่เรื่องเส่าเรื่องแดงเรื่องเพล่นเรื่องเพี่อนเนาะอยู่บ้านเขาสามเวลาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเขากินข้าวกินกันได้กินรวมกันด้วยเพื่อนที่มือนอกบนได้รวมด้วพี่น้อง บริกเออกินเขาวอมกันเต็มสองหนึ่งจังสี่แล้ววันที่วันเสาร์เนี่ยปันธรรมดากินไฟกินมันอยู่ไฟอย,ยู่มันเองอยู่บา้านเขามีความอบอุ่นอบอุ่นเะนาะมันหนาวมันไปงานคนละบอนเด้มันเขาก็บเบี้ไฟเบี้ยชุบงไผ่นาทีช่ชุบงไฟผ่ชุบงมันบด้เวกน้ำกัน ไปมาก่อนกินก่อนไปมากำลังกินกำลังผมเมนถากินว่าเออแล้วตื่นผู้ใดมากตื่นผู้นี้นนามากยังกินมันมาทานแล้ว,วอนนนันมันในชามสิบนาทีเบรกันหนึ่งกับสิบนาทีมันเบรกไปของหนะ้ามันไปกินยังกิท่านนกสิบนาทีอย่างเขามามันกนเบิดเวลาละ เสร็จพี่ดองเสียบแม่คเสร็จนะเนี่เสียบเสียบขึ้นหอดบ้านเนื้อยำนี่แหละยามเกลียวข่าขึ้นหอดบ้านไปหาอยู่หากินในป่าในหลงกินหอดบ้านออกหลังสวน <c oughs> ไปหอดงไงตรงหน้าพี่หนัองเลยยัยแม่งชมตรงหน้าเลยมักอยู่กับธรรมศาสตร์ทำม่วนพังนกพังอย่างห้องโอ้เด็ดหน่อยเข้าอยู่เมืองลาวเข้าอยูอ่เมืองหนอง เราอูตัวหนึ่งกเมื่อยจะไปสัมผัสกับธรรมชาติอยู่ในเมือ,องเขาก็ได้เชียงโดดเชียงดางได้ไรกว่าเนย้ก็เสียห่พอเพื้นให้อย,อยู่เนี่ยอยู่บ้านนอกเลยดีกว่าบาน,นน้องนั่นอยู่ความใน Ừ, sông ngốc được <laughs> cây này mưa cả non rất lầy chỉ có cây dưới mà Bắc xe cây mà non Bắc chắc đột chắc có phải xe bùm bầm bùm bầm bầm ôi đột cái nạt đây Hãy subscribe cho kênh

มันเป็นทิ้งเงินกับอะไรพี่น้องแต่ว่บบา,บบาคือเบอร์เบอร์คือโงกันกพ่นอแม่ก็เป็นอยังไม่ได้ซือเหมือนนั้นบม่ได้ถือ้อจนถื้อตัวได้พ่อแม่พี่น้องเมียกับขน้อยเนี่ยกินตัวเดียวหนาตัวเดียว <c oughs> จอกตัวเดียวกันมีแต่ความดีนํากันแล้วก็โอเคพ่อแม่พี่น้องน้ำกระแก้วเดียวจอกเดียวนี่แหละพี่น้องน้องกินจอกนั้นนักเรกีองคอยก,กินจอกนั้น ไปได้าานเนี่ยกินแก้วเดียวกันนี่แหละเพราะว่าคือไปร้ายกันนักเลยตายคนละตายไปตายมัน <c oughs> อ๋พอพ่อแม่พี่น้องตายเปนกันบวระเด้ตายน้ำกัน<ม>บ่ได้หลอกเด็แซ่บจ้ะเช่นนี้ก็แซ่บอยู่ตลอดเท้าวีเ้าขวดจะเสียบันซี่มันมันจังไม่รู้ยิ้มดับพี่น้องเก้าหน,น้าที่ด่าบ้างไดหน่อยจะล่ะ กินใบโพดเหรอ <c oughs> กินใบโพดเราปันพี่ปั่นนองพังเสร็จ,าาจยังทำยังยังในตาคุณเป็นชีดเล็กๆ,ๆ,ๆกนเล็กๆเลยยังไงล่ะคุณทำงาน,านบัวอยู่ใส่จนเนลือดลุกเศร้า หกโมงยังบปชินอนจนเจ็ดแปดโมงคือเขาบบได้เลยสามโมงสี่โมงจะตื่นนะสามโมงตื่นอะไรทำไมไปนอนนอนเก้าโมงสี่โมงก็ย่าถอดสามโมงนี่จะตื่นนะไม่นอนจะได้กระบาดจิตดีนอนจะได้กระบับปันทิดปันเช้าก็ยเนาะถึงโมงเขาลุกไปเลยใคจะเป็นคือเขาเหรอวะนี่ก็อสิบเป็นเลยคนแก่คนเฒ่ามาแล้วกันแต่ข้าวยังน้อยยังนุ่มหนุ่ยเศร้าสามสิบปีโอ้ยนอนมัก เตื่นสวยเล้ชนนเกมงซมงไปยักนอนได้บนี้นยังนอนได้บดนี้นะเอาเป็นบบดนั้นคันบุคาเวีกะนอนนะแต่ว่าได้นอนเว้นจะเคือเป็นยังไงก็ชิอนเว้นนเว้นแต่แต่กะยังนอนหลังบ่หลับคือในสิบเมงนอนังมาตือนเศร้าอยู่นี่นะังไหวะเจ้กนชวยคือมวันพักวันยังนอนตือนสวยสองโมงสามโมงก็ไหลเลยสามโมงนี่กะ อยากตื่นนะนอนจะได้กับ่รับล่ะเสื้อไปการตอนเศ้านะันเสื้อฝนตกดินเนี่ยนะพอ่อแม่วาง,งนอน<ห>้ยถ,ถึงนอนเลยวะถึงนอนพังเสียงฝนตกนอนมวนแต่บัดบัดไปแต่บ่าอยากรับเลได้นีมบัดไปแต่เอาแล้วได้ซ่นตา,ลนานแล้วก็ขยันเหน็ดเบี้ยละวันี้พอมูพอพ่อคู่บัดซ่นไปเลยไป,ไเ,ปนเนี่ย มึงหยอกกูกูหยอกมึงวาหยอกกันนะพ่อแม่ไปเนาะมก็หายไปพุทธนวัดไกสิมาแต่งานนะอาระวันนี้อยากนอนแต่ว่ามานอนวาเลือดมานอนเพราะอะไเคยมีจะเห็นนะเคยเป็นแบบนี้เป็นน้ำมันหกชังคานอนเอาไหลแนมึนงก็มูตั้งชาต <laughs> ิเม็กซิโกวะเนาะ ในไลยไปรชาได้อยู่เม่ไกลเราได้ใโดงงานผนะู้นำบอกผู้ดีวอาเอาเขาบอากก็ได้เธอไล่าที่แล้ก็เข้า,า,ขาใจว่าจะซื่อซับ้าจะเป็นนิดก็่ก็ซื้อซับเขาบอกได้คือจงก็ประสานคิดเนอะแต่ข้าวเขาจะมาเขาไม่กล้างงเลง วาวหน,นังกระปุกพอได้าวาสเก,ก่งสเล็ดพอได้อ ó ไรกได้สบสเบอ,บเอาก็มได้คุยดอกพอแม่ไปน้องเี่ยพอวาได้เล็กน้อยก็สันจา้า ทุกคนนั่นเนี này, aan, v v ่ยมันไม่กล้ามัก็ท้ไดเพราะว่ามันเขาคูมืออยู่อกันจะพันใน่ยมันจะเขาอยู่คูมือหน่ายกับเบาะจะคูมือแบบนั้นมันก็ได้เชื่อมสับเพราะดๆได้ได้น้อยแต่ยังไรละอีกเป็นอ่างเ้เพรลยวัาคนก็ไรลายบางคนก็ไยมากับุหจะดีไม่ไรลาย พราะหูในไล่ไล่เติมเพราะเชิงชับเขาคมแบบนี้ครับปลาเค็ตปีน่ะขันเมียบบตากไว้นี่ก็บ่ได้กินเอบอบบตากบบตากเค็ตปลาแดกนั่นนะตากไว้วันหนึ่งมัน,น,มนอยอยกกได้กินมันก็ยังไร่อยปลาแดกก็เค็ดปลาแดกเนียกับโบได้กินแต่ปลาแดกกับโบกินเนครับบอกเสียดายกินไหมต้านนี่ต้านนี่ กินมึงด้วแซ่บบุกเค็มบดจางหรอกแต่ว่านัวแบบยังไงเปลกเส้นอันนี้นัวด้วยดีกว่าเส้นอันนั้นนะเส้นตุกกมเส้นตุกกรมบนบดผูแซ่ก็เส้นตัวนี้มันสืบซีมันมันนะมันมันนัวๆหัวจะชินมูซับซับ จะนักลูกสาวมาแล้วพี่น้องสองคนมาเอาเวียอเพิ่นลูกสาวก็สองสมามอาทิตย์มาทีนึงมาอย่างพ่อยามแม่ช่งอาทิตย์เขาอยู่กับโบไก่บบไก่ดอกแต่ว่าเขาไปทำงานเ้าไก่บัวบกานเดินก้นอยู่ข้างนอกที่บ้านวิ่งยัางหนุ่ไปอยู่ในเงื่อนเดียวบ่แมนบอกให้พี่น้องทำให้ใครมาเราฟังมันมีเหตุผลที่ว่างาน ผู้ดำงานทั้งคนผู้ดำเนดนงานสักปี่ก็ไปเหตุบริวารกันว่ายุ่นนั่นนี้เพื่อบริวารนั่นนี้มันเต็มเขาก็บปเอาเขาก็ไปเอาเบื้องอื่นเมื้ออื่นหอกแไปเบื้องอื่นสมัครงานสักสบัดต่อไปแต่ดันบอกวเขาก็กลุ่มเขาเขาแย่งจบแล้วเขาก็ยังย่หันเขาก็ย่หันลูกสาวก็ไปข้อเด่นเมืองนั้นจบย่ห,หันเก็ตรย่หันได้งานย่หัน มาเมืองน,นี่ับเมืองน,น่อยก็เขาบริเยรอยู่นี่เขาก็บมักอยู่หนี่กับบริีกันกัไบ่ได้ว่าอย่างห้ดูกับตันแต่ละคนดูคนมีการนี่เป็นไม่นี่มเ,มนนเ,มนเมื่ดแต่คนมองออกนะไปอยู่ส่วนตัวส่วนรายเนี่ยอันพี่น้องว่าเป็นยังไปอยู่ตุกหพอกกันโอยมันอยู่บริษนํำงานงานพ่อแม่ไปน้องน้ำงานน้ำเงินระหาได้มาได้กับไปพอนันหนึ่งมาน้าสกุลเดียวหนึ่งเข้าองงานเดียวกับราได้บังบอนเลย เจ๊แต่วกระเมียรเนี่ยมันเขางานเดียวกันคนในโรงงานเขาเอานามสกุลเดียวกันนะแซ่บหน่อยเนาะแซ่บละเศษเอาอีกบ่บ่เพิ่งนข้าวหลายเลยยังไหลให้บอกว่ายนี่มัเสิร์ฟว่าต้องกินข้าวกินอันนี้ขว้าเศษกินขวานั่นกินประหยัดข้าวข้าวแพงอันนี้มันบ่อแพงขว้าเศษกินนี่มันบ่อแพงเข่าเนี่แพงไม่ี่น้องอยู่บั้งเนอกสอบหนึ่งหาสิปายดอน ยูมองลาวก็ห้าแสนสอบแล้วห้าแสนตห้าแสนหกแสนสอบประมณสอบอะไรเลาอันนั้นสอบใหญ่สอบช่องหาผ้าอนห่อันเนี่เออช่อหากิโลหนึ่งประมานหาซิบผ้าได้ช่องหากิโลได้่ะประมาาอันนั้นประมาณช่ออันหาซิบผ้าหาซิบผ้ากับสองผ้าต่อกิโลบาทเท่าน่ะสบาใจได้นั่นนะตัาเจ แพงไงมาขอบเขาบนหนองเขาเนียเขาจะเขาจะเปแห้งแพงเขาจะตัวเป็นหกชิปลายเจ็ดชิปคนว่าเขาจ้าป็นแพงกว่าข้าวเหนียวเด้พ่อแม่พี่นาะเขาเนี้ยในี่ชุดคนผสมกินจะได้คนกินเขาจะเอาเขาลยแพงตัวนัาะอิมราคาส่งค่ายเด็กประมาณเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าเขาขายต้นแพงเพราะว่าทุกคนเนี่ยกินเขาจะอรลายถ้ากัดกินเขาเนี้ยนหน่อยได้คนกินเขาเหนียวหน่อยเขาเลยเอาเขาเหนียวถือน้อยหนึ่ง เราล้างมือกันเด้อวยเขาเนี่ยนี่ไรเขาเจ้าี่แพมแต่ว่าขนอยอันกินพัฒไปการนั่นพวกกินบ่ได้แล้ะเขาเขาเจ้าเนี่ยเพราะว่าเป็นลงไว้พอวันนี้เป็นเดือดร้อนเนี่ยกินอะ้รมันเขาไม่ลงไรใบอะไรตัวมีเวลามากินอาหารเนี่ยจะลงรุดขีด้บ่ได้แต่เนี่ยกินเขาเนี่ยเอาไปผุดปัดผุดปัดนี่แหละ ไปไล่ออกมาเงอนเนี่ยกินไลยไปงานไม่ได้กินไลยแหละปั่นนิดหน่อยคุณปั่นน่พ่อเขากินกันไปาิดหน่อยๆด้วยกันเพราะว่ากินไลยบ่ได้อยู่โรงงานกินก็อยู่ได้มาเงินเนี่ยมาเป็นยังกินไล่เนี่ยเออกินไล่เพื่อนเพราะว่าบ่ได้กินอยู่โรงงานโรงงานกินบ่อไล่เนี่ยมาขโมยขอบใจเนี่ยทีพี่น้อง ขบใจพี่น้องเลยชุกชนชุกคนพี่น้องเ้ยนอนตื่นนะบ่อน้อกกำลังชินนอนเนาะเอ้ยกำลังสินนอนเลยเก้าโมงสิบโมงเก้าโมงกำลังสิเข้านอนตามเวลาเมืองไทยอ,อยู่ดีมีแหง้งนะพี่น้องเด้อไโชคไ้มานในลำไม้ด้วยพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแหง้ง